คราวนี้ก็มาดูในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันหรือฟังก์ชัน ฟังก์ชันคือการทำงาน อาจจะหลายบรรทัดหรือบรรทัดเดียวก็แล้วแต่ แต่ว่ามันจะย่อให้เป็นฟังก์ชันที่พิมพ์เพียงบรรทัดเดียว เพียงแต่จะมีค่าที่ใช้ในฟังก์ชันด้วยบางบางฟังก์ชันก็ไม่มีซึ่งค่าที่ใช้ในฟังก์ชันส่วนใหญ่จะเป็นในวงเล็บหลังชื่อของฟังก์ชัน เราจะเรียกกันว่าพารามิเตอร์นะครับ พารามิเตอร์ ซึ่งฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันจะมีการส่งค่าออกมาเหมือนกับตัวแปรนะครับ อย่างเช่นเราเรียกใช้ตัวแปร my number ถ้า my number มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ เราเรียกใช้ตัวแปร my number ก็เราก็จะได้ค่าหนึ่งมานะฮะ อย่างถ้าเป็นฟังก์ชันเนี่ย เราเรียกใช้ฟังก์ชัน account balance อย่างเงี้ยนะครับ balance ก็จะส่งส่งค่า balance ออกมาคือเงินทุนทั้งหมดที่มีในพอร์ต อย่างเช่นเรามีในพอร์ตเรามี ห้าร้อยห้าสิบ ดอลที่ส่งค่าออกมา เราก็จะได้ค่าคือ ห้าร้อยห้าสิบ ดอลนะฮะ <coughs> ให้เราใช้ค่านั้นได้นะครับ และรูปแบบของฟังก์ชันมีอยู่ สอง ประเภท คือฟังก์ชันแบบส่งค่าอย่างเดียว คือฟังก์ชันที่เรียกใช้งานเพื่อนำค่าที่มันส่งเนี่ยออกมาใช้งานเพียงอย่างเดียว ซึ่งฟังก์ชันพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีการทำงานเกี่ยวกับออเดอร์ใดๆเลย ก็คือเหมือนกับทำทำหน้าที่คล้ายกับพวกตัวแปรอย่างเงี้ยฮะ เรียกใช้งานฟังก์ชันปุ๊บจะส่งค่าออกมาให้เราใช้นะครับ จะไม่เหมือนเหมือนไม่เหมือนพวกพวก order send order close ที่เรียกใช้ปุ๊บเนี่ยจะมีผลการกระทำต่อออเดอร์นะฮะ ซึ่งเราสามารถนำค่าที่ได้จากฟังก์ชันเหล่านี้ไปใช้งานได้ เช่นการแสดงผลบนกราฟ หรือการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ สอง ฟังก์ชันแบบส่งค่าด้วยและการทำงานด้วยนะฮะ ฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันที่เรียกใช้งานเพื่อทำงานเกี่ยวกับออเดอร์และมันยังสามารถส่งค่าออกมาได้อีกครับอย่างเช่นพวกนี้นะ order send order close comment แล้วก็ด้วยเช่นกันนะครับ comment ก็คือเรียกใช้ปุ๊บ มันก็จะ <coughs> มันก็จะแสดงผลขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ print print object create นะฮะ สร้าง object บนหน้าจอ สร้างพวกเส้น trend line สร้างพวก อ่า อะไรอ่ะ เส้นแนวนอนแนวตั้งนะฮะ